สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามา ดูความสวยงามของปลาทับทิมเผือกนะครับ แต่ทรงมันก็คล้ายๆปลาแรดนะครับ นี่ นี่นั่นนะมันกัดตัวนะมันกัดตัวนะ มันดื้อใช่ปะ ดื้อใช่ เล่นด้วยไม่ได้นะเจ้านี่ดื้อจริงๆ ตัวนี้นิ่งสงบ สง่าผ่าเผยนิ่งสงบ สวยงามครับสีสัน คล้ายๆปลากระดีหรือปลาสลิด แต่มันคือ ทับทิมครับ หรือว่าปลาแรดก็แล้วแต่จะเรียกครับดูมันสิ ความสวยงามของมัน นี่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 นะ ครับบ๊ายบายพูดแท้ว่ะ มันคือดื้อแท้ มาใกล้ไม่ได้เลยดื้อแท้ โอเคละ หวัดดี โอ้ มันพุ่งใส่เลยว่ะ ครับบ๊ายบาย อ้าวมาแล้ว ครับเหมือนเดิมครับคลิปนี้พามาพบกับ ทับทิมเผือก สวยงามอลังการครับ หรือใครจะเรียกปลาแรดเผือกก็ได้ครับ ดูดิครับพอเห็นเราถ่ายคลิปปั๊บมันมารวมตัวกันโชว์ ลีลาท่าแหวกว่ายเวียนวน สวยงามครับดูไม่มีเบื่อนี่มันคล้ายๆปลาแรด ปลาแรดเผือกหรือว่าทับทิมเผือกก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ดูมันทำนี่ดูมันตีลังกาเลย ตีลังกาว่ายเวียนวนโชว์ลีลาท่าเยอะนะมึงเอาวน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 อย่ากัดกันนะอย่ากัดกันนะ อย่ากัดกันเนอะโอ้โหโชว์ใหญ่เลยเว้ยโชว์ใหญ่เลย เห็นแล้วถ่ายคลิปโชว์ใหญ่เลยวะนี่ สงสารเจ้าซักเกอร์นะมีอยู่ตัวเดียวครับ ไม่โชว์ตัวเลยครับนู่นนู่น เอาละ คลิปนี้จบที่แล้วครับสวัสดีครับนู่น บ๊ายบาย